ก็เป็นนิติกรปฏิบัติการครับสังกัดเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยนะครับ เกี่ยวกับในการแก้ไขปัญหานะครับการก่อสร้างทางหลวง108ประชาชนชาวแม่ลาน้อยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
แม่ลาน้อยนะครับ ท่าน ตัวแทนท่านผู้กำกับสภ.แม่ลาน้อยนะครับ ท่าน พี่น้องประชาชนถนน ในมุมมองของผู้ประกอบการค้านะครับ หรือมุมมองของพี่น้อง
สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายเพิ่ม ท่านดูสิครับ เพิ่มหรือไม่เพิ่ม เมื่อก่อนเป็นอย่างไร แต่ครั้นี้เป็นอย่างไร เมื่อท่านทำแล้ว เนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นเป็นอย่างยิ่ง
ก่อนรถขนหินขึ้นไป ตรงนี้หินเลี่ยราดเลยนะครับ ที่วงเวียนนะครับ เพราะว่ามันโค้งแอ่ง มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นพอแอ่งปุ๊บรถที่ตามมาข้างหลังอ่ะ มันขึ้นเนินใช่ไหมรถมันต้องวิ่งความเร็วสูงขึ้น มันไม่ชะลอแล้วครับมันสูงขึ้น พอสูงขึ้นปุ๊บรถยูเทิร์นรถใหญ่ มันต้องตีโค้งอ้อม แล้วรถขึ้นมาเนี่ยจากท่านว่าเหลือ2เลนอ่ะ มันก็จะเหลือแค่เลนเดียว แล้วรถก็ต้องจอด แล้วรถไม่พอรถกิจการร้านค้าที่หนังคนว่า เขาก็มาจอด เราก็เลยไม่มีพื้นที่ในการใช้ถนน ที่จริงร่องระบายน้ำถ้าท่านทำฝาปิดก็จะจบละ ทำฝาปิดให้รถก็จะเข้าเสียบ เข้าไปแล้วทำที่จอดรถชี้แจงชาวบ้านจอดรถอย่างดีก็จะโอเคจบ แต่ด้วยงบประมาณที่ท่านว่าผมเข้าใจ แต่เราก็ต้องมาถามก่อนว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม เพราะถ้าท่านไม่ให้จอดบริเวณนั้น แล้วกิจการร้านค้าย่านธุรกิจของแม่ลาน้อย ซึ่งมีที่เดียวมีแห่งเดียวนะจะเกิดยังไง สถานที่ท่องเที่ยวชาวรถนักท่องเที่ยวก็มาจอดที่นั่นหมดเลยครับ การเลี้ยวเข้าเซเว่นก็เลี้ยวเข้าลำบาก นะครับ ผมก็มาประชุมทุกครั้งนะครับ เพราะก็เห็นด้วยทางราชการที่สร้าง เพราะก็มีนโยบายสร้างทุกที่จุดเสี่ยงทั่วประเทศที่ทำถนน
ต้นมะม่วงที่เปิ้นเป็นร้านอาหารน้ำก็ไหลเข้าหมดค่ะ มันจะต้องมีตรงเนี้ยมันเป็นทางน้ำอยู่แล้วค่ะ สมัยเมื่อก่อนนะ
2 เลน 3 เลน